โอเคคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชม,ชมทุกคนกันด้วยนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะในช่องนนท์ชาแนลนะครับก็ในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาด้วงของเราอะไปโดนกระทืบนะมาดูกันว่าจะรอดไหมนะแต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าจะไม่พาไปสู้ทีมที่มียุงเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะกับยุงตัวอะไรจะถือจะเลือดเยอะแค่ไหนนะฮะมาเจอยุงก็เรียบร้อยฮะมาดูกันนะครับว่าเลือด5ล้าน1 0 0 0 0แสนเนี่ยจะยืนไหวถึงกี่เทินนะครับก่อนอื่นก็ไปจัดทีมกันก่อนนะครับก็จะเอาเป็นคอเกิโลกิโลนะฮะ แล้วก็ด้วงนะครับตัวหลักๆก็มีแค่เกียร์โลกับด้วงนะแล้วก็อีก4ตัวที่เหลือเป็นลูกไกปจอกนะครับเอามาใส่ให้ครบคอนะเดี๋ยวเราไปท้าสู้ในอันดับพลังนะครับผมหาคนที่จัดทีมไม่มียุงไว้ละจะเป็นอันดับที่6นะครับนี่นะฮะใช้เป็นคอเกียร์โลนะแต่ไม่มียุงโอเคครับไปดูกันเลยฮะ มารอดูกันนะฮะว่าอชุล่าคาบุโตของเราเนี่ยจะตายในเทิร์นที่เท่าไหร่นะครับปล่อยมาจากกาโลมานะฮะ3ล้านนะครับด้วงผมติดกระดูกหักแล้วก็ต่อด้วยโบล็อสนะครับอันตีมาจังหวะนี้ไหวไหมเนี่ยยังไหวนะครับยังไม่ตายนะแล้วเกียโล่ฝั่งผมก็ติสวนคืนกลับไปนะฮะ เราก็โดนกาโลไล่สับหัวมาทีนึงนะฮะเราดวงของเราก็ได้แอนติฮิวเลือดขึ้นมานะฮะตมเลือดก็กลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับเอากาโลก็ไล่สับมาแต่ไม่จิตกระดูกหักนะแล้วก็เข้าสู่เทิร์นที่สองนะฮะแทงทับโอบรัดมา9 0แสนนะครับแล้วก็ต่อด้วยกาโลปล่อยหมัดมา ก,กระดูกหักทั้งหมด3ตัวแล้วฮะแล้วก็ต่อด้วยโบล้อสน,นะครับจะรอดไหมเนี่ยหล้านนะครับยังไม่ตายนะโบล้อสกับซอมบี้แมนโดนสะท้อนตายไปนะฮะเมื่อกี้มาถึงเทินที่ด้วงเราต้องหิวเลือดแล้วฮะเรียบร้อยะฮะ เลือดก็กลับมากับเต็มหลอดแล้วนะฮะแล้วฝั่งเขาเนี่ยโดนสะท้อนรัวๆเลยนะครับดูเลือดแต่ละตัวดิครับปลิ่มหลอดทั้งนั้นเลยฮะเกียโลกับซอมบี้แมนเขาโดนสะท้อนตายไปแล้วนะฮะแล้วก็กาโลอันติมาอีกกาโลกับแท้งทับก็โดนสะท้อนตายไปเหมือนกันนะครับโอเคฮะถ้าไม่มียุงเนี่ยอชุล่าคาบุตโตเราก็ถือว่ายืนได้นะเดี๋ยวไปลองดูอีกทีมหนึ่งนะครับ เป็นอันดับที่8นะไม่มียุงนะครับใช้เป็นคอเกโลเริ่มมาเธอแรกนะฮะทีมเขาได้เปิดก่อนเกือบทั้งทีมเลยนะครับแทงท็อปโอปรัดมาใส่ลูกกระเจ้าผมตายไปเลยนะครับ2ตัวพลังจิตทะลวงจากทัตซึกิล่างแรกมาอาวุธ3ดาวนะครับดาเมจอยู่ที่2ล้าน3แสนนะครับ ลูกกระจกผมใกล้จะตายหมดล้วคือผมสังเกตดูแต่ละทีมที่ผมไปสู้ด้วยเนี่ยก็คือทีมไหนไม่มียุงนะครับก็จะโดนพาร์สีบจากด้วงเนี่ยสะท้อนรัวๆเลยนะครับแล้วก็ตายเองนะเพราะเขาตีด้วงผมไม่ตายนะครับไอ้ลูกกระจอกมิดซาทามินไปฮะ744โอ้โหโคตรแรงไงฮะมีใครให้แรงกว่านี้ไหมครับถือว่าแรงมากนะ ด้วงผมติดสตันนะครับจะได้หิวเลือดขึ้นมาไหมเนี่ยในเทิร์นี้เอ้ยไม่ใช่แค่ด้วงนี่เจอโลผมก็โดนอันติด้วยเอ้ยโดนสตันด้วยนะโดนสตันทั้งสองตัวเลยครับในเทอร์นี้ทีมผมไม่ได้ออกสกิลเลยนะครับแต่ยังดีนะที่ด้วงเราเลือดยังไม่ลดนะครับโดนสตันอีกไหมเนี่ยโอเคไม่โดนนะครับไ,ได้หิวเลือดละ พลังจิตทะลวงมาหนล้าน4ี่แสนนะครับร่วมผมเลือดเหลือครึ่งหลอดละแล้วก็ราชาใต้ดินอันติมาอีก4่แสนติดเผาไหมอีกนะครับทั้งติดกระดูหักทั้งติดเผาไหมนะโอ้โหเลือดเหลือลดลงไปเกินครึ่งหลอดละจะยืนสะท้อนดาเมจไวไหมเนี่ยอันติฮิวเลือดไปบ้างนะฮะจะได้ไม่ตายนะโต นากาหวานเขาก็ตายนะครับโอเคได้ฮีลเลือยขึ้นมาละราชาน้านฟ้าเขาก็โดนสะท้อนตายนะครับเทิร์นที่4แทงทอ็อปอบรัดมาแปดแสนโดนสะท้อนแล้วครับทัดซิมกีอันตีมาอีกไหวไหมเนี่ยยังไหวนะครับแล้วก็ราชาใต้ดินอันตีมาอีกห้าแสน,นนะครับโอโหดูเลือดด้วงสิครับทั้งติดเผาไหม้ทั้งติดกระดูกหัก แต่ก็ยังรอดมาถึงเทินของด้วงเรานะฮะอันติใส่แทงท็อปฮิวเลือดขึ้นมาแท่งท็อปเขาตายนะครับแล้วก็ทัดเซมกิเขาอันติสวนขึ้นมาพลังจิตทะลวงรอดไหมเนี่ยยังรอดนะครับแล้วก็คิวบิกพังทลายจากเกโลฝังเขาอีกด้วงผมก็ยังไหวนะครับทัดเซมกิเขาโดนสะท้อนตายไปนะฮะแล้วก็หมัดฮุกอาชุล่าสวนขึ้นไปบ้างตูมเรียบร้อยฮะบิดฉากไปได้นะครับ โอเคคุณผู้ชมถ้าทีมไหนไม่มียุงเนี่ยก็คือแบบร่วงผมยืนสบายเลยนะครับแต่ถ้าทีมไหนมีนะก็คือไม่ไหวจริงๆครับเป็นไงกันบ้างฮะสำหรับร่วงสุดแก่งของเราเกือบไม่รอดนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ